อยากให้เราฝากเงินฝากคำเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อสิให้เงิน
โอ้ โอ้เนาะ
ไม่ไปหาทำ
สิให้เดือนละพันว่ะ
โอ้พ่อเว้าอันใด
บัดนี้พ่อไปรับจ้างทำงานแล้วหายไปเลย
ดู
เออเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะมื้อนี้เนาะบ่าวต้ากะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาที่บ้านดงนาแพกเนาะเมืองอาสะพังทองเนาะแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะมาหาเนาะครอบครัวของเอื้อยจ๊ะเพิ่นพ่อแม่พี่น้องกะผู้ที่ว่า เพิ่นอยู่กับลูกสาวเนาะ สองคนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นแม่ห้างนางหม้ายเนาะโอ้ยว่าลูกผัวเพิ่นก็จังใดเนาะก็ได้ปะได้ห่างกันแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ขาดผู้เป็นลูกเป็นผัวไปผู้เป็นสาวรักสาวหมั่นไปแล้วก็คือเว้าแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นก็อยู่อาศัยเนาะในเฮือนหลังนี่แหละบ่าวต้าก็เข้ามาหาเพิ่นสองเทื่อนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่มามื้อนี้เนาะก็มานำกันกับบ่าวจิตบ่าวแสนเพิ่น ก็ได้มีเนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทั้งบ่าวแสนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้เนาะทางบ่าวแสนเพิ่นซื้อมาม่าปลากระป๋องเนาะแล้วก็ต้มขนมมาให้กับน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ได้กาน้องบ่าวต้าเองก็ดีอกดีใจหลายหลายเนาะพี่น้อง ที่ว่าได้มีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะยื่นมือเข้ามา ช่วยเหลือเนาะกับครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นก็ไปดำนารับจ้างพี่น้องพวมสิมานี่จังใดก็เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำสางเพิ่นก็ยังใช้ได้อยู่เด้พี่น้องโอ้น้องเพิ่นก็ย่างมาลัดแล้วพี่น้องโอ้สบายดีล่ะ สบายดีอ่ะเนาะอันบ่าวซื้อหนุ่มมาฝาก
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อเพิ่นว่าโดยใช้แม่ได้อจ้ะ แม่อยู่เทิงโอ้เนาะบ่เสียเพิ่นก็ยังขึ้นไปอยู่เนาะโดยจังได้พวกหันมาแต่ดำหน้าจ้ะบ่
โดย
เพราะว่าเพิ่นย่างไปลัดบ่จิตบ่เสนได้พวกมันเนาะเจ้าจังได้บ่เสนชื่อหยังแน่มาฝากมื้อนี้
อันน่ะ ซื้อข้าว
ซื้อข้าว
อันน่ะซื้อไข่ไก่
ซื้อข้าวซื้อไข่ไก่เพิ่นว่า
โดยซื้อนม
แล้วก็ ขนมแล้วก็มีไว้พร้อมได้เนาะ
โดย
แล้วก็นมพร้อมเนาะจะได้ใหญ่ไวๆ โดยใช้ชะมูผู้หนึงได้จ้ะ
ใบไม้น้ำ
บ่ได้มานำ
โดย
โดยอีหล่าชื่อจังใดก็บ่าวลืมเลยนี่ฮะ
หวาน
เนาะน้องหวานไปพี่น้องโอ้ยเนาะ ไปโลกาน้ำแม่บ่แม่
ไป
ไปโลกาน้ำกันกับแม่น่ะเนาะ
โดย
จ้าไปจ้ะเนาะไปเตียงพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย <laughs> กันชานลานเปลี่ยนเพิ่นก็บ่ได้คอยเขามาอยู่ปานใดเพิ่นว่านะ ก็น้ำสากนี่ก็ยังใช้ได้อยู่แม่พี่น้องก่อฟืนก่อไฟสบายดีบ่แซ่
จับก็บ่เห็น
สบายดีพ่อพี่น้องเนาะโอ้แหล่ซ่องหน้าตอนนี้เนาะ
เด็ก มีแต่เว้นชองหน่วยได้บ่แซน
แต่เป็นสองหน่วยบ่โอ้คือว่าชั่นบ่ตานะ
โอ้อยู่ในสภาพบ่แซนด้วยนึง <laughs> เนาะสบายดี
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีมาได้ใช้คือยังกัน
มาแต่ดำนาลำป้าลำลุงนี่แหละ
ใช้ อีโม่งอยู่นี่ เออมาแต่ดับหน้าบ่
เห็นเพิ่นว่าโทรใจเอาอันน่ะจะวะเออวะ เบอร์อันผู้มึงให้สัมภาษณ์นะเขาเจ้าติดต่อมาเด้อวะสิเข้ามาตอ้น
โอ สงสัยเบาเซนเนาะโท
5 โมงนี่แหละวะ
โอ้โดย
มื้อนี้บ่หรือมื้ออื่นบ่วะ
เออยังแบบงงๆอยู่ไปซั่น
แม่นแล้วคงอยู่คนละภาคห้อง
เออ <laughs> เอ อนี่ยังบ่ได้ถอดฮอดอีโม่งอีมิ่งเพิ่นก็ได้เนาะ
อัน คอยบัดไปหาหน่อไม้
เออ
ว่าสิเอามาก็ลืมเลยขุดหน่อไม้
จ้าจ้า โดยอันได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มาก็ได้ เนาะ
กินข้าวเที่ยงแล้วอยู่แต่นาเพิ่นพู้นแหละ
เอ อกินข้าวเที่ยงแล้ว
แม่น
จังได้ไปดำนาน้ำลุงซั่นบ่หรือว่าดำนาน้ำไผ
น้ำว่าลุงกับแม่นน้าสาวของแม่ข่อยเอิ้นน้าสาวเอิ้นนายแม่ข่อยเอิ้นน้าสาว
อ๋อ จ้าจ้า โดย โดยจังได้ไปดำซอยหรือว่าไปรับจ้าง
ไปดำซอย
โอ้ไปดำซอยเนาะ
พอได้ให้เพิ่นยืนข้าวยืนน้ำนี่แหละ
เจ้าจ้าเจ้าเนาะแล้วจังได้บัดนี้มานอนอยู่พี่เป็นปกติแล้วติบัดนี้
พอได้ แม่นแล้วมานอนอ้ยู่
โอ เนาะมานอนพี่ปกติแล้ว
กับลูกกับเต้า
โดยจังได้บ่ได้ฝันดีหยังบ่นี่เหรอ
คิดว่าบ่ผันกัน คืนมากหลายคืนแล้วผันว่า หักลุงเก่าเองผู้ใด
เออ
ลุงของผัว
เจ้าเจ้า
ผันว่าโจมไก่มาให้หักคนบ่ได้คอยติดตามมานั่นเลขเบอร์หักหลายคืนแล้ว
เออ <laughs> โอ้ยเนาะบ่ตาก็ถาม
บ่แม่นสิว่าคืนนี่ได้
<laughs> โดยหลายคืนแล้วเนาะ
หลายคืนแล้ว แล้วก็คือ
โอ้ยจังได้จะ
บ่ค่อยชื่อนี่นะ
บ่ได้ซื้อเลยเนาะ
ยันแต่บ่ถูก
เออโอ้ยเนาะก็บ่ต้องอันถ้าบ่ติดก็บ่ต้องรีดมันดอกเลขเบอร์นี่ถามชื่อดอกบ่ต้าก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชื่อไปได้ก็ คันพังอันนั้นหมู่เว้าก็ชื่ออ้ยู่แบบ
โอ โดยโอ้ได้เข้าพร้อมเนาะมื้อนี้โอ้
โดยจ้ะ
<laughs> เนาะ
ได้เข้าเบาเซน
บ่าวแสน โดยบ่าวแสนเนาะเพราะว่ากำลังเข้ามาสองเทื่อนะเอื้อยเพิ่นกับจื้อแน่บ่จื้อแน่ได้เนาะเพราะว่าบ่าวต้าเองก็ยังลืมฮอดชื่อน้องเพิ่นเนาะ
บ่ค่อยจื้อ
โดยบ่ค่อยจื้อเพิ่นว่า เจ้าเจ้าจังได๋ล่ะหน้าน่ะใกล้สิแล้วแล้วบ่
ยังหากระดำสามมือ
โอ้
ครับ
เจ้า
ทีแรกก็ได้ผักแล้วมันบ่มีน้ำเพิ่นก็สิได้พาผักอีกแล้ว
โดย โดยเรื่องข้อเรื่องหยังน่ะเนาะ บ่าวต้าก็มีถ่ายคลิปลงไปก่อนนะมี FC เพิ่นเนาะคอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้ยว่าให้พาไปผ่าตัดนะถ้ามีเงินมีคำ จักหน่อยยัน
คิดอยู่อยากพาอยู่หักครอบครัวก็วาดครอบครัวข้อยก็คิดอยู่แต่ก่อนแต่มีครอบครัว
เนาะ
มีลูกมีผัวก็
โดย
หักบ่ค่อยมีเงินมีคำเพิ่นไปรับจ้างทำงานคือว่าหักก็พ่อชุนี่ก็ได้มาก็ประมาณหมื่นก็เล่นหั่นเล่นนี่เนาะเช่นนั่นเช่นนี่เพิ่นก็ฮักตลอด
อ๋อ เจ้า แล้วก็บ่ได้พอสิไปผ่าตัดเนาะ
บ่พอเอาไปมาได้แต่ไปกวดไอ้โก
อ๋อ
เขาเจ้าไปกวดก็ไอ้โกเบิ่งเขาเจ้าก็ว่าอยู่ทางนอก
โดย
อยู่นอกอัน นี้หนังแม่นแล้ว
อยู่นอกคอโอ้อยู่หนังเนาะเพราะว่าเพิ่นว่า
ผ่าตัดได้เพิ่นก็แนะนำให้ไปอยู่
โด โอ้แต่ปัญหาแต่เงินนี่แล้วเว้าแล้วก็เนาะ
โยกันทางอันนั้นก็แขวงใหญ่พู้นแหล้วปัญหาแต่เงิน
โดยแต่กะซ่าเพิ่นก็ว่าโอ้ยจำต่อไปนะป้าไว้ต่อไปยันมันหนักนะยันมันใหญ่ยันมันหนักขึ้นกว่าเก่าเด้เพิ่นว่า
หนักกันแล้วก็ ใหญ่ หนักใหญ่
นะแต่โอ้ยเอื้อยเพิ่นก็ชุดแรกแต่อยากพาชุดแรกแต่อยากไปเนาะ
แม่นแล้วบ่มีเงินมีคำ
แต่เงินคำกำแก้วบ่มีเว้ยพี่น้องเอ้ยใช้อีหล่าก็บ่ได้ไปดกก้ารับจ้างว่าซะ
ไปจ้ะหากอัน
ไป
ไปอยู่
นี้ไปดำน้ำ
เอ
ดำ
โดย
อได้จักมัดมื้อนี่
ป้าลุงก่อนบ่นี้หาดำ
ฮะ
มื้อนี้ดำมื้อนี้ไว้ลก
โอ้มื้อนี้ดำก่อน
บ่ได้โลกกายังอ้ยู่
โอ ก้ายังอยู่เนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ อ่า
โลกกาสองมือแล้วกายังเน็ตๆอยู่
โอ้โลกาสองมือเนาะโอ้แล้วก็จังดำมือหนึง
แม่นแล้วดำได้สองมือเลย
โดยดำได้สองมือแล้วจักหน่อย
โลกกาก็สองมือก็สี่มือ
จ้า จักหน่อยก็เปิดอันห้องงานโรงเรียนได้เนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ยหนังสือน้องเพิ่นนี่บ่นี่ฮะ
โดย
แม่น
เออโธ่ๆๆเนาะ
เขียนกับใบเรียนใบลายนะ
วิชาคณิตศาสตร์เพิ่นว่า เนาะโอ้ พูดเก่งเก่ง เก่งเลขเด้เบิ่งนี่เนาะ
โดย
คันมือแรงมามีผู้แนะนำมาคิดว่าสิเป็น
เออ โอ้คือว่าสิเก่งเนาะ
หักแม่บัดบ่เป็น
โอ้เจ้านี่
แม่บ่อ่านเพียงบ่
บ่เป็นบ่ โอ้
ปู้แม่ คันมีผู้แนะนำว่าจังซั่นจังซี่นะแรกๆค่ะคือสิเป็นอยู่คือสิเก่งอยู่
โดย คือสิเก่งเนาะเด็กน้อยเนาะ โดย
อันนี้บ่มีมาแล้วก็
อยู่ห้องม.ใดก่อนนี่ฮะอยู่ห้องป.
หัวหนึ่ง
ใด โอ้อยู่ห้องป.1
ยังอยู่ป
โดย
เอ
.1 อยู่
อยังอยู่ป.1 อยู่บัดนี้
เขาอยู่ดูบานจน3-4 ปีอยู่ดูบาน
จ้าๆเนาะ
เขาจึงส่งขึ้นป.1
เออจังไดก็ได้มักชิปนำหมู่อยู่บ่นี่ฮะกวดก็ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้หมัก10หมัก 7หมัก
ได้อยู่ เอ
โดย
อเก่งๆซั่น
8ได้ค่ะ ได้อยู่
นับได้ฮอด100บ่
บ่ฮอดซ้ำ
บ่ฮอดซ้ำเราวังสูตรได้ฮอดบ้างใด
ยังบ่เป็น
ฮอดตะบังสอง
โอ้ฮอดแต่บางสองเนาะถือว่าเก่งแล้วซั่น
ฮอดบ่
โดยบัดใหญ่มานี่อยากเป็นหยังบัดใหญ่มานี่ฮะ
เป็นผู้สาว
อยากเป็นผู้สาว
โดย
โอ้ตอบถูกประเด็นเป๊ะเนาะให้คะแนนถ้ามี100ก็ให้100ไปพี่น้องใหญ่มาอยากเป็นผู้สาวเพิ่นว่าแม่นความน้องหล่าเพิ่นเนาะ
ใหญ่มาอ
โดยแม่นบางคน
ยากเป็นครูอยากเป็นอาจารย์ก็ว่าแนวนี้ลูก
เอ อโอ้เนาะเออบางคนก็
อยากเป็นครูอยากเป็นอาจารย์แต่หากสิบ่ได้เป็นดอกเพราะพ่อแม่ข้อยบ่มีเงินมีคำส่งเรียน
เออเนาะ <laughs> โดยน้องเพิ่นก็ยังเว้าว่าบ่เป็นเนาะโดย <laughs> ก็นอนนำกันนั่นกับเพิ่นแหล้วเนาะบัดอันลูกอันผู้ไปพุ่นน่ะเพิ่นบ่มาเลยเนาะ
แม่นแล้ว บ่มา
เออเพิ่นย้านว่าซั่น แนว
บ่มาบ่หยังได้
เออ
คันมีเงินมีคำก็ยืนอยู่ก็เอา
โดย
ยืนให้ก็จับปรับแล้วก็ไปเลย
ไปเนาะแต่บ่วนเนาะ
บ่มาว่าพ่อแม่เป็นแนวใดอยู่หานบ่กูมาอยู่มานอนนำบ่มี
เอ อ เพิ่นน่ะผู้ชายเพิ่นน่ะ
ผู้ชาย
เออจักปีก็อันลงก็ลืมแล้ว
10 กว่าแล้วนะ
เอา10กว่าปีแล้วเนาะน้อยๆก็โอ้ยเป็นบ่าวเป็นแพ
คิดว่า แต่ว่าคนต่ำ
คนต่ำเนาะ
มันละ คือบ่ใหญ่บ่สูงคนต่ำ
คนต่ำเพิ่นว่าโดยจังได้ยุ
คือว่านั้นใหญ่
งได้ฉบับนี้บ่ได้หลายบ่โทรบ่มาชุดนั้นป๊าโธ่เนาะ
ไผแน่แหละ หากว่าหลายปะโถคันมืดชุ่มแล้วกันเด้อ
แซวๆคือเก่าว่าซั่น
พื้นไผนี่คอยได้ก่อ
เออ
ผู้ที่สาม ทั้งถึงผู้ที่สาม
เจ้าเจ้าเนาะ
นี่ก็จุหนักจุทั้งถึงก็จุ
<laughs> โดยจังได๋อันแผ่นโซลาร์เซลล์ขาดเลยอันงุ่มมืดอยู่บ่หรือว่าใต้ตะเกียงบ่หรือใดนะ
โค้มต่อลูก
ไปโคมเนาะเอ
โค้มต่อลูกก็ยังหมดอีกเด้
อ โดยไปโคมให้หยัง เสียทีแต่ว่าแบบห้องน้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มี ไปถ่ายตามป่าน้ำดงน้ำดอน้
เนาะ โอ พุ่นแหละเนาะไปปลดทุกข์ก็ไปน้ำป่าน้ำดอนพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าจักจังใดก็โอ้ยเว้าแล้วก็ถ้ามีเงินก็ซื้อข้าวซื้อน้ำพุ่นแหละเนาะเพิ่นว่า
แม่นแล้ว
โดยอัน
ซื้อข้าวซื้อน้ำหรือว่าเฮือนชานลานแป้นพุ่นละก่อนคันเว้าใส่ทางที่ดี้ก็คันมีเงิน
โดย โอ เนาะ <laughs> เรือนตอนนี้ก็
ฝนผ่าลงไปเป็นอยู่ได้มันไหลสาด้แต่ข้างในก็หัว
โอ ไหลสาดไปเลยเพิ่นว่า
ตัว อันบนประตูอันนั้นดิเหล็กตะปูค่ะ
เจ้าเจ้าเนาะ โดย
ซื้อนะมาติดแล้วมันพอออกบ่หรือไดบ่จัก
โดย ถ้าแบบ วิทย์ยามไร่ยามนาแล้ว ก็คิดไว้อยู่บ่ว่าสิไปเฮ็ดหยังจังซี่นะสิไปหาเงินหาคำทางใดคิดไว้อยู่บ่มีเป้าหมายอยู่บ่
คิดอยู่ คิด เรื่องเป้าหมายนี่จังหวะแต่คิดอยู่ แต่ไปก็บ่พอสิได้
เออ
แต่ก็ไป คันว่ามีผู้เอาแบบ กับลูก
โอ
ทั้งบ้อนเขาก็แบบบ่ได้เอาเด็กน้อยไปนำ
แบบ โอ้เพราะว่าถ้าว่ามีงานบ่อนใดที่ว่ารับเด็กน้อยพร้อมเนาะแบบว่าอยู่ครอบครัวจังซี่นะ
ไป แม่นแล้ว
ได้ไปว่าซั่นนะ
ไป
เออถ้าแบบว่าให้ไปโดดๆเดี่ยวๆนี่บ่ไป
ไปดูเดียวบ่ไปคิดฮอดลูก
เพราะว่า โอ้บ่มีผู้เบิ่งเด้เนาะยังน้อยอยู่
ก็คันนั้นน่ะเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่หัก
คิดฮอดเนาะว่าแล้วก็
คิดฮอด
โดย
แล้วก็นึ่งมาก็ถือว่าไปยันบ่ได้เงินได้คำยืนแลตัวที่ คอยผากคอยแนบลูกเต้าอยู่นำเพิ่น
โอ้แม่นแหล้วเนาะเราก็ได้
แต่ว่าเพิ่นไว้คิดค่าแต่ก็ต้มขนมไปวันๆเด้จ้ะเทื่อก็เพิ่นออกเพิ่นซื้อ
แม่นๆ แบบว่าถึงเพิ่นสิบ่เว้าบ่ว่าเราก็เนาะเกรงใจว่าแล้วก็
ละอายเจียมเกรงใจหั้นแหละเพราะว่าข้อยมันบ่แม่นลูกเพิ่นข้อยเป็นเพียงแต่หลาน
โดยก็ โดยถ้าหาก็หาอยู่ลาวเรานี่แหละเนาะเพราะว่าถ้าไปไกลหลายก็ก่อนที่ได้ไปนี่ก็ลงทุนไปบ่แม่นง่ายอีกซี้นะ
แม่นนั่นแหละ
หาอยู่แถวนำบ้านนำหยังซี้แหละเนาะ โดยจักหน่อยก็ขุดจิโร่ได้ขายจักหน่อยนี่
มาพี่ ขุดอยู่จิโลกะ มีผู้ขุด
แต่แต่ละปีนี่ก็หลายหลายอยู่บ่จิโร่
หลายนะ
เออ
ผู้ได้200 300ก็มี
โดยผู้ใดส่อง
ผู้ได้ 5-60เตอกันเขาเวต้านี่ได้มาซื้อ
เออเนาะจักโตต่อพันแท้
5โต6โตแล้วแต่
อ๋อ 5โต6โตเนาะเจา
ต่อพัน้ เออเขาเอาเป็นกำ 5,000
โดย เพราะว่านี่ก็ นี่เนาะ เฮือนเพิ่นก็ติดแคมทางเหมาะเจาะพอดีเลยนะเนี่ยถ้ามีทุนนี่ ปลูกร้านขายเครื่องนี่เนาะโอเคเลยเนาะ
มีหลายคนคิดอยู่
เออแต่
<laughs> ว่าอยู่นอก้
โอ เอื้อยนี่ก็มักอยู่บ่จ๊ะ
ปุกร้านค้าอย่างเช่นตะกี้ สิคิดว่ามักอยู่บ่
มักอยู่บ่ในการค้าขายจังซี่นะ
ก็มักอยู่หักบ่มีแนวลงทุน
เออ โดยบ่แล้วสมมุติเนาะสมมุติว่ามีผู้ลงทุนให้จังซี่นะ คิดว่าสิเฮ็ดเต็มที่แม่นบ่
คิดว่าแน่นั่นแหละหักจักสิได้จะได้คิดอยู่ ก็สิว่านี่
โดย เนาะให้อีหล่าแล้วขายเนาะอีหล่าเว้าเป็น
หนึ่งมาเฮาก็ตัวผู้เดียวเนาะแล้วก็ความรู้ก็บ่ค่อยมีปานใด
โดย โอ
เรื่องหนังเขียนหนังสือก็คิดอยู่ได้แต่คิดหวานๆกับลูก
้ โดย <laughs> เนาะได้แต่คิดไปจั่งซั้นแหละเนาะเจ้าเจ้าโอ้ยว่า
บ่มีไผลงถกลงทุนแล้วก็ไผเด้สิมากล้าลงถกลงทุนให้หั้นนะ
โดยโอ้ยเนาะบ่แน่บ่นอนเดะพ่อแม่พี่น้องเนาะคนเรา ถ้าวาสนาเนาะโชคชะตาดวงแบบเข้ากันแน่โอ้ยเพราะว่า อยากลงทุนให้เลาเด้เอื้อยนี่เพราะว่าเนาะฮ้าย มันก็บ่แน่เดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักแล สาได้ยินมานี่ หากคือว่าแล้วนำพื้นบ้านเนาะ
เจ้า
สาได้ยินมาหรือว่า คร่าวๆหรือได้ยิน โยอยากว่าสังคมก็รังเกียจพู้นแหละ
โอ้แบบจั่งใดแบบเราเป็นแม่ร้างนางหม้ายนี่บ่
แม่น
มันสิรังเกียจกันจั่งใดเนาะแม่ร้างนางหม้ายก็เราก็บ่ได้ไป
แม่ฮ้างนางหมาย บ่ดับบ่ดี
โอ้เนาะ
เอาผัวปะผัวเรื่อง เอากันกับ ผัวแล้วก็อยู่ผิดเดี๋ยวแล้วกันยังว่าสมปิ
อ๋อโอ๊ยก็อย่าเขาเจ้าแหละเนาะขอเพียงแต่ว่าเรารู้ตัวเราเองอยู่แล้วเนาะว่าเราเฮ็ดอิหยังหั้นนะถ้าว่า
อยู่เป็นสุขแล้วเนาะ
เราเชื่อว่าเราบ่ได้เฮ็ดผิดบ้านผ่านเมืองอิหยังเราก็ บ่ต้องสนดอกเนาะ
คิดว่าแนวนั้นแหละคนเฮามันก็ต้องมีปะมีห้างมีจากเหมือนตายคิดว่า
โดยเราก็ หาอยู่หากินไป โดย โดย ก็บ่มีไผอยากเป็นเนาะ
แม่น
โดยเอื้อยเองก็บ่ได้อยากป๊าอยากร้างแต่มันก็เฮ็ดจั่งใดเนาะหลีกเลี่ยงบ่ได้
ก็ แม่น
ก็กระเทินได้ถามเรื่องลูกเรื่องผัวเนาะสาเหตุที่ว่าสิปะกันน่ะเป็นญ้อนอิหยังซั้น
ผิดเดียวแล้วกันคู่มื้อคู่เว็น
โอ้ เนาะ
บ่เข้าใจกันคันยามเวมาใส่กัน
โดยโดย
คันว่ายามเพิ่นไปรับจ้างทำงาน ก็พอถือกันอยู่เว้าผ่านโทรศัพท์ ก็สิถือค่ะ
โอ้ แบบบ่ได้อยู่นำกันแล้วมันคิดฮอดเนาะว่าแล้วก็
แม่น
ถ้ามาอยู่นำกันแล้ว ฮ้ายกันโลดว่าซั่น
ปอกแป๊กปอกแป๊กให้กันโลดแม่น
เออ <chuckles>
เมียเว้ากับแม่นผัวกับเป้งใส่แม่น เมียเว้ากับแม่นเป้งใส่
เออ อือ
กันน่ะนะ
โดยโดย
ก็ หลายเทื่อหลายทีฮอดเอื้อยฮอดน้องก็จน เอื้อยน้องรำคาญนั่นแหละจะน้อยก็เรื่องโตจะน้อยก็เรื่องโต
โดย
เพราะว่าผิดเดียวเร็วกันก็แล่นลงบ้านแม่นละวะ
โดย เจ้า
แล่นลงไปใส่เพิ่นผู้เป็นผู้ใหญ่ไม้ชุงนั่นแหละ
โดย
แบบคือคอยผู้พาดพิงไปดำไห้ดำนาน้ำเพิ่นคู่มือนี่แหละ
โดยโดย
เพิ่นก็เบื่อและรำคาญและหลายเทื่อหลายทีแหละ
โอ้ยว่าซั่นเนาะ <chuckles> เจ้า
แล้วเองก็เบื่อแล้วก็ลงโทษใจตัวเอง
แล้วก็
แล้วก็ไปซะมาปีแล้วก็แยกทางกันนะเฮาอยู่นำกัน้บ่มีความสุขล่ะ
อ๋อ โอ เนาะ เจ้าเจ้า
เจ้ามักมานทานให้ไผก็เอาโลดเว้าโอ้ยหลายอย่างหลายแนว
อ๋อเนาะว่าแล้วก็คือความบ่เข้าใจกันนี่แหละจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เว้าไปอะ แม่น
ย้านว่าเนาะ <chuckles>
บ่เข้าใจกัน
โดย อีหล่าก็คิดฮอดอยู่บ่พ่อ
คิดจ้ะ
ฮะ
นอนอยู่
คิดฮอดอยู่
คิดนั่นแหละยามนั้นก็เหงา
โดย
เออ
เฮือนหลังนี่ถามแต่เขายังไม่ออกไปอยู่พุกะ
โดยคิดฮอดอยู่เนาะอยากให้เพิ่นกลับมาอยู่บ่
หน้าหมอง
โดย
โดย
อยากให้นะทางอยากให้
ถ้าว่าพ่อเบิ่งอยู่ตอนนี้เนาะพ่อเห็นอยู่ตอนนี้นี่อีหล่าอยากเว้าหยังนำพ่อเอ้า ฮะอีหล่าสิบอกพ่อเพิ่นแนวใดเอ้า
คิดฮอดอีพ่อ อยากเว้านำเราอยากให้เราโทรมาหา สิเว้า
เนาะ เนาะ
อยากให้เราฝากเงินฝากคำเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อสิให้เงิน
โอ้ โอ้เนาะ
ไม่ไปหาทำ
สิให้เดือนละ1,000ว่ะ
โอ้พ่อเว้าอันใด
บัดนี้พ่อไปรับจ้างทำงานแล้วหายไปเลย
ดู
เออ เนาะ
หรือว่าเพิ่นมีผู้ใหม่แล้วก็บ่จัก
สาธุซะเนาะ โดยถ้า
มีก็อย่าข้อยก็บ่ได้ว่าแนวใด
พ่อเพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้เนาะ โดยถ้าพ่อเพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็อ้าวซะเนาะถ้าได้ดิบได้ดีเนาะก็ส่งเงินส่งคำมาให้
ให้ ลบมาเอาเพิ่นบ่ลบแหล้วเพิ่นก็เจ็บปวดในหัวใจเพิ่นหลายเรื่องหลายราวกับข้อยค่ะ
โดย อ่า โดยโดย โดยเอ้าเนาะอันบ่ บ่ฮักบ่มัก ผู้เป็นแม่ก็ลูกนี่แหละเนาะ โดยอ้ายเนาะบ่าวต้าก็เว้าให้เอื้อยเพิ่นให้แล้วบัดนี้เนาะก็โอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ข้อยมีเรื่องในใจมากมาย
โอ้เนาะ
ก็เลยเว้าไปแล้วก็เลยมันจังน้ำตาอยากให้ส่งเงินส่งคำแล้วคง
เนาะบ่
เว้านำลูกมื้อตะกี้กะก่อนสิจากกันกะ
เออ
แม่อันพ่อไปเนี่ยเด้อ พ่อไปรับจ้างทำงานที่ส่งอยู่ดอกเงิน
พ่อ โอ้เพิ่ นเว้านำลูกอันใด
เพิ่นเว้าค่ะ
โอ้
อันนี้ก็จำนำอยู่
โดย
จำนำนำแม่นะ
โดยเนาะ
ว่าอีพ่อก็ฮอดบ่ให้เงินให้คำเนาะแม่ฮอดบ่ส่งให้เนาะแม่
โอ้โดย
โอ้ยไปได้ดับได้ดีได้ลูกเอ้ย
<laughs>
จักได้ดับจักบ่ได้ดีแล้วอยากเว้าไปนำความอยากให้นี่แหละ
โดยเนาะก็คนเราเนาะมันก็มีความในใจแหน่ก็เว้า
เขาบ่ลบเลยลูกเอ้ย
ระบายเนาะ โดย
มัน
แต่ผู้เป็นลูกนี่ก็
ได้ขึ้นสวรรค์เลยก็เว้าไปแล้วมันบ่ได้อยู่นรกแต่เฮานี่นะยังได้อยู่นรกอยู่พาเดี๋ยวเว้ากับลูกเว้าตอบลูกก็ได้แม่อะ
โดยยังฮักยังแพงอยู่ เนาะ โดยโดยโดย <laughs> เจ้าเจ้าเจ้าโดยโดย
ให้ลบเพิ่นบ่ลบแล้วเพิ่นก็
เนาะ <laughs>
หลายเรื่องหลายราวกับ
โดย
แม่ แต่บ่ลบก็คันว่าพังอยู่คันว่าเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ อยากให้ยืนเงินยืนคำมาแหละ
ก็ให้ ทางลูกแหละเนาะโดยเบิ่ง
ทางลูก ข้อยก็บ่ติบ่ทาน
โดย
เงินคำกำแก้วคันว่าผัวบ่โกรธบ่เครียดบ่แค้น เว้านำก็สิเว้าอยู่
โดย เพราะว่า
แต่บ่ลบหลาวเต่าเอากันยา
โดย
ข้อยก็บ่ต้องการว่าให้ลูกผัวหามาลบหลาวเต่าเอาอีกถ้าลูกผัวอยากลบข้อยก็บ่เอา
โดยโดย
ก่อนสิบ่เอานี่
แบบ
เองก็หลายเรื่องหลายราวที่เฮ็ดให้ลูกผัวเจ็บปวดเสียใจ้
โดยโดย โอ เพราะว่า ต่างคนต่างช้ำใจแล้วว่าซั่นน่ะนะโอ้
หั้นนะ แม่น คันว่าเงินคำกำแก้วแหละ คันลูกผัวโทรมาหรือว่ายื่นหรือว่าให้ลงไปเอาตามเลขบัญชีอยู่ในเมืองในนาก็สิพาลูกลง้
โอ เนาะ
ก็สิว่านี่ลูกก็บ่แม่นสิลูกกับผู้อื่นผู้ไกลลูกกับ
ลูกกับเพิ่นเนาะ
เพิ่น
จ้าๆโอ้
ก็สิว่านี่ สิรังเกียจก็บ่ได้
เนาะ แม่นๆๆนะก็
แต่ว่าสิให้ลบมาขอคืนดอกคืนดีกันด้วยความว่าสงสอกสงสารนะบ่ข้อยก็บ่เอา
สู้ๆไปแหละเนาะ ยอมแล้วเนาะ
ข้อยน่ะสิบ่เอานี่ข้อยเคยอยู่แล้วข้อยเคยร่วมแล้ว
โอ้ โดยๆ
ไม่มีความสุขมีแต่ผิดเดียวแล้วกัน
โอ
เว้ากันบ่เข้าใจซักเรื่อง
้ โดยๆ
เองก็คิดเสียใจ
โดย พอแล้วก็เอื้อยเพิ่นก็มีความในใจหลายสิ่งหลายแนวเว้ยพี่น้องเด้อ
หลายสิ่งหลายอย่าง
เนาะบางสิ่งบางอย่างก็บ่สามารถเล่าให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าบ่าวต้าฟังได้เนาะ
ขอบ่ตอบและบางเรื่องก็
โดยก็โอเคแล้วซั่นเนาะจั่งใดก็ให้เอื้อยเพิ่นสู้ๆเนาะโดย
มันก็เว้าบ่ได้ และ
เนาะอันนี้
ก็ปิดไว้มาอันนั้นดนเติบแหละ
คิดไว้โดนเติบแล้วว่าซั่น
หัวก๊อกแล้วก็จักว่าตายจักว่าไปจังก็บ่จักแหละ
โดย เอ้า แต่จั่งใดก็สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะโอ้ยบ่าวต้าก็ถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็จน มีน้ำหูน้ำตาออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าเนาะบ่าวต้า
บ่เป็นหยัง
ถามผิดพลาดประการใดนะเว้าบ่ถูกบ่แม่นก็กราบขอโทษขออภัยเนาะเอื้อยเพิ่นเองก็คือกันแหละเนาะเอื้อยโดยเพราะว่าคนเฮาอะนะน้ำหูน้ำตามันก็โอ้ยเนาะมี
บ่เป็นหยัง
เว้าค่อยเว้าเงียงเนี่ยมันก็กั้นไว้บ่อยู่เนาะเอื้อยเนาะโดยอีหล่าเนาะไปซื้อข้าวต้มขนมกิน
เพราะว่า มันบ่อยู่เว้าไปแล้ว
ขอบใจเด้
เด้อเนาะ
ก็สิว่านี่
อ
โดย
เลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียว
นี่ก็ให้เอื้อยเพิ่นเนาะ โดยไปซื้อพริกปลาแดกแป้งนัวเนาะโดย <laughs> ก็มีโอกาสมีเวลาก็สิเข้ามาเยี่ยมมาคอยเอื้อยเพิ่นใหม่เว้ยพี่น้องบ่าวต้าก็อยากช่วยหลายอยู่เนาะแต่ก็ ช่วยสมท่าแฮงเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องคนละเล็กละน้อยเนาะ
แม่น แม่น
น้ำจิตน้ำใจแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ให้เอื้อยกับน้องสู้ๆเด้อ
คือกัน
โดย
<laughs> โดยสบายดี
สบายดีบ่จิตกะ
โดยสบายดีเนาะ พวกสิมาพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่จิต
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อเนาะ
บ่บ่จิตก็ซื้อขนมมาต้อนน้องเพิ่นกันบ่น่ะ
ซื้อขนมต้นน้องเพิ่นพี่น้องให้มื้อนี้ก็ได้
โดย
ก็เป็นจังได๋บ่ตาเข้าไปหาเพิ่น
โดย
หากก็มาแต่ดำนาบ่
แม่นเพิ่นหากว่าแต่ดาบนางบ่ได้เปลี่ยนรถส่งรถเสื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องใช้หมวกใช้วอร์มอยู่
โดยบ่จิก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องก็สิเข้าไปอันน่ะหาเอื้อยเพิ่นเนาะแม่นแม่นแม่น
โดยเข้าไปโอ้ไปล้มเบิ่งแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
จ้าไปซะบ่จิตเนาะเดี๋ยวมันค่ำมันมืดได้นี่เนาะ
เด้อเด้อ
บ้านก็ไกลๆพ่อแม่พี่น้อง
เด้อโอเคเด้อพี่น้องเด้อจ้าจ้าสบายดี
จ้าสบายดีเนาะโดยเนาะบ่าวต้าก็ ถามเนาะเรื่องราวชีวิตของเอื้อยเพิ่นแหละ ก่อนจะเลิกลากับผัวว่านะเนาะก็ได้ เอื้อยเพิ่นก็ได้เล่าให้บ่าวต้าฟังเนาะก็ บางสิ่งบางอย่างเนาะเอื้อยเพิ่นก็เล่าให้ฟังบ่ได้ บอกบ่เบิดก็มีเนาะเพิ่นก็มีความ ค้างคาใจเพิ่นหลายสิ่งหลายอย่างโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้าก็ได้โอ้ได้ล้มเนาะได้สอบถามเอื้อยเพิ่นเนาะหลายสิ่งหลายแนวพอสมควรเนาะมื้อนี้ก็ได้ก็เรื่องราวของเพิ่นก็คือเพิ่นเล่าให้ฟังแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนสิได้ปะได้ห่างกับลูกกับผัวก็ได้ก็คือบ่าวต้าเว้าแหละก็บ่มีผู้ใดอยากเป็น แม่ฮ้างนางหม้ายเนาะบ่มีผู้ใดอยากเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายแต่มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้พ่อพี่น้องเฮ็ดจังใดเนาะก็ถือว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เริ่มต้นใหม่เนาะก็หากว่าคนเฮาเนาะมีบุญวาสนาสิได้ เป็นคู่เป็นคองกันสิได้เป็นผัวเป็นเมียกันก็คือสิได้ งูโค้งเนาะกับเต่าคืนมาหากันคือเก่าแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องเพิ่นก็โอ้ยยังคิดฮอดพ่ออยู่เนาะถ้าหากว่าเนาะพ่อเพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้เนาะจั่งใดก็โอ้ยเนาะให้ติดต่อมาหาลูกแหน่เด้อเนาะก็เพิ่นก็คือสิมีอยู่ดอกเนาะเบอร์ติดต่อทางบ้านทางหยังเพิ่นจั่งซี้นะเดี๋ยวบ่าวต้าก็สิขอเนาะเบอร์ติดต่อเพิ่นไว้คือกันพ่อแม่พี่น้องเพื่อถ้ามีโอกาสเนาะได้เข้ามารอบหน้านะ จั่งสิได้พบได้พ้อกันเนาะมันจั่งสิบ่ได้ท่าบ่ได้คองพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยบ่าวต้าก็เว้าไปหลายพอสมควรแล้วพ่อแม่พี่น้องจั่งใดเนาะก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุผู้สู่คนเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นสู้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องคนใดเนาะต้องการเนาะอยากช่วยเหลือเนาะกับครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเนาะก็สามารถติดต่อมาทางเฟซทางไลน์ของบ่าวต้าได้พ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่าวต้าก็สิได้ขอจบคลิปก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย